HealthTips เคล็ดลับสุขภาพจาก GoldenHerb Thailand ตอนไขมันพอกตับ ภัยเงียบที่แสนน่ากลัว สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพร Triphala Plus สูตรผสมน้ำผึ้งและดอกสาบเสือ สุดยอดสมุนไพรล้างพิษ ล้างไขมันพอกตับ บำรุงร่างกาย สาเหตุของโรคตับอักเสบ อาจเกิดจากเชื้อไวรัสหรือเกิดจากการทานยาบางประเภท แต่อีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นภัยเงียบก็คือ ภาวะไขมันพอกตับ ไขมันพอกตับอาจฟังดูเป็นสิ่งใหม่สำหรับหลายท่าน แต่โรคนี้กลับเป็นเรื่องใกล้ตัวเราทุกๆคน เพราะอาจเกิดขึ้นได้กับคนโดยทั่วไป และยังเกี่ยวข้องกับรูปแบบการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันแหมตวย ไขมันพอกตับเกิดจากไขมันจำนวนมากไปสะสมในตับ เซลล์ไขมันนี้อาจจะยังบ่ก่อให้เกิดการเสียหายหรืออักเสบในระยะแรก แต่หากปล่อยไว้จะทำให้ตับมีการอักเสบ จนสุดท้ายจะกลายเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรัง เป็นโรคตับแข็ง หรือมะเร็งตับในที่สุด อาการของไขมันพอกตับ ความน่ากลัวของไขมันพอกตับคือ เป็นโรคที่พบได้บ่อย แต่ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะไม่มีอาการแสดงให้เห็น กว่าอาการออกก็เมื่อตับอักเสบไปแล้วระยะหนึ่ง การจะทราบผลให้ชัดเจน ต้องผ่านการตรวจร่างกาย ตรวจการทำงานของตับ และการเจาะชิ้นเนื้อที่ตับไปตรวจ โรคนี้พบได้ในคนทุกเพศทุกวัย พบมากที่สุดในคนวัยกลางคน คนที่มีน้ำหนักเกิน คนอ้วน หรือคนผอมลงพุง พบมากในผู้ที่เป็นเบาหวาน ผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงเกินปกติ ผู้ที่มีระดับความดันสูง และสุดท้าย พบมากในผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำ วิธีป้องกันและรักษาได้แก่ การดูแลสุขภาพให้ดี หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และวิธีป้องกันโรคนี้ที่ดีที่สุดคือ ควรตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี จะเห็นว่าโรคไขมันพอกตับ เป็นเสมือนภัยแฝงที่เข้ามาหาเราได้แบบบ่ฮู้ตัว อาจแทรกซ้อนอยู่กับโรคอื่นๆ และถึงแม้ว่าโรคนี้เริ่มต้นอาจจะบ่ใจ้โรคที่ร้ายแรง แต่หากปล่อยไว้ไม่ได้รับการดูแล และปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อาจนำไปสู่ภัยร้ายถึงชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพร Triphala Plus ผสมน้ำผึ้งและดอกสาบเสือ สุดยอดสมุนไพรล้างพิษ ช่วยล้างไขมันพอกตับ ล้างสารพิษสารเคมีที่ตกค้างในตับ ลดอาการตับแข็ง ช่วยลดมวลไขมันในร่างกาย ล้างพิษในระบบน้ำเหลือง ชำระเมือกมันในลำไส้ นอกจากนั้นยังช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรง เครื่องดื่มสมุนไพร Triphala Plus ผสมน้ำผึ้งและดอกสาบเสือ ผลิตจากสมุนไพรคุณภาพดี ปราศจากการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ดื่มง่ายได้สุขภาพ คุณภาพการันตีโดยหมอ Gamhom ราคาขวดละ หนึ่งร้อยสาม ดอลลาร์ สนใจโทรฟรีมาที่เบอร์ หนึ่ง แปด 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 เก้า แปด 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 เก้า สาม สาม นะเจ้า